ต่อไปฮะเราต้องมีประตู บ้านเราต้องมีประตู เอาละฮะไอชิเมงกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ part นี้ก็มาอยู่ผมนาย โอ เอฟ เค Castinggame ของผม part นี้ อ่าเราอยู่ในโปรเจกต์ เอาชีวิตรอดตายห่าแล้วไม่ฟื้นนะครับในซีซั่น ที่หนึ่งกันแล้วนะครับมี โอเคฮะเราจะมาเอาชีวิตรอดเนี่ย ในโหมด hardcore เว้ย มันจะเฟี้ยวมากเลยนะถ้าเราเล่นใน hardcore เนี่ยโอเคฮะโหมด hardcore แล้วก็ เออใส่ไม่ใช่เซตเดี๋ยวว่า ใส่ชื่อโลกด้วยนะเป็นการเอาชีวิตรอดใน mod ในโลกของ mod นะเอ๊ะมึงมาเดี๋ยวจะตั้งชื่อโลกก่อนนี้ ตายฮะแล้ว ไม่ฟื้น ซีซั่นหนึ่งนะครับเอ๊ะมึงมา เดี๋ยวเดี๋ยว hardcore เราอยากได้นี่เว้ยเราอยากได้กล่องแต่มันเลือกไม่ได้ อ่าระบบนิเวศเอาขนาดใหญ่เลยเว้ยจะได้เฟี้ยวโอเคฮะมา มาเริ่มสร้างโลกนะฮะ <laughs> กับโปรเจกต์นี้ฮะเราจะทำ part ละสิบนาทีกันเลยนะไม่ได้รับชมกันยาวๆไอ้เหี้ยไม่ จะสิบนาทีเปล่าไม่รู้เพราะตัดคลิปไปว่าน่าจะเหลือประมาณแบบแปดนาทีนะ มันเหลือแปดนาทีกันเลยเว้ยนะโอเคในใน การเอาชีวิตรอด ครั้งนี้ครับเราจะมี mod ครับไกด์แล้วก็ mod OreSpawn ผมว่า OreSpawn นี่มึงไม่น่ารอดแต่คืนแรกเอาเยอะ นะครับ ปกติชาวบ้านชาวช่องก็จะ อ่าเอาชีวิตรอดแบบ hardcore นะเขาจะไม่นอนกันนะแต่กูจะนอนเนอะ <laughs> เนี่ยโอ้ยแหลกมาก ขอโอ้ยเคมึง frame frame rate นี่ตกระยำเลยเยอะ โอเคฮะมาเรามา อ่าขุด <laughs> แม่งโคตร basic เลยเย้ย เป็น มันต้องเป็นอะไรวะ เขาเรียกว่า back to the basic นะครับเอ้มึงมา นับว่าเป็นเลิกงามยามดีนะ เปิดฉากการเอาชีวิตรอดนี่ เป็นครั้งแรกนะในประวัติศาสตร์ที่ channel channel เรานะ เอลหนึ่งแปดศูนย์ได้มา เอาชีวิตรอดแบบนี้นะ เหตุผลทำไมมึงถึงคิดมาอัดอย่างนี้นะ เน็ต <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ เข้าหายพิกเซลไปไอ้เหี้ยไม่โคตรแหลกไอ้สัตว์ ผมมีถึงกับ ขี้เกียจเลยนะ แล้วแล้วเออไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มัน <laughs> มันเป็น spawn อะไรวะนะ โหกูเนาะ เออโอ้น่าจะเป็นผีนะมันทำอะไรเราไม่ได้มันเป็น Object โง่ๆตัวหนึ่งนะฮะ you know อันดับแรก เอ่อ back to the basic นะฮะ เราต้องมีขวานนะครับ ขวาน โอเค ตอนนี้เราได้ครับ โอเค ดาบไม้ เราเอาดาบไม้โง่ๆมาในงานก่อนนะฮะ โอเค มีไก่ก็สโลยไปอีเหี้ยไปเอาตูดแกมา ไปไหนเอ่ย โหยเชี่โอ้โห นี่อาจจะเป็นพลังงานลึกลับบางอย่าง ช่างแม่งเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วกูได้ลงมอดแปลงร่างเลยเปล่าวะ ไม่เว้ย โอ้โห มึง โอ้โห ชีวิตนี้มันจะลืมอะไรง่ายนักหนา โอ้โห มีหนูด้วยครับผม เดี๋ยวไอ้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 หนูเหี้ยนี่เราต้องฆ่าก่อนนะ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่มึงจะโคตรเป็นภัยกับชีวิตกู โอเคนะครับ มัน เอ่อ โห มีไอ้นี่ด้วย เจียม โอ้โห เราลงคาบไก่ไว้ด้วยฮะ มา เรามาตัดไม้ก่อน เหี้ย มึง มึง <laughs> คนดูบอกมึงบ่นเหี้ยอะไรจนมึงลืมตัดต้นไม้ <laughs> ไม่รู้ จะไม่ได้ เออ ดูผิดเอง โอเคมา โอ้โห แล้ว แล้ว แล้วมันก็มีไอ้ มัน มันฝรั่งกันจ้าง โอ้ยเค นะว่าวันแรกนี่เรารวยมันฝรั่งกันเลยนะ แล้วดิแทนนี่มันปรับโคตรต่ำเลยเหี้ย เพราะมันแหลกมากนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม นั่นเป็น เห็นไง เป็น เป็นไงไอ้เหี้ย มันแหลกกว่าเดิม โอ้ แค่สองเลยแล้วกัน จะได้แบบถนอม ขนาด ขนาดสองอะ มันยัง มันยังแหลกเลยไอ้เหี้ยแม่ง โอเคฮะ เราจะมาจังหวะนี้ กูนี่โคตรเสียเปรียบเลยไอ้เหี้ย ทั้ง ทั้งสุขภาพเดียดทั้งสุขภาพคอมนี่มึง โอ้โห อะไรวะ โปรเจกต์นี้ เอาละเอาเปรียบมาก คนดูบอกไอ้เหี้ยมึง มึง ถ้ามึงไม่อยากทำมึงก็ไม่ต้องทำดิสัตว์ ถ้าจะพูดอย่างนี้นะ โอเคฮะ มา เรามาตัด เอ่อ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่กันก่อนนะ จังหวะนี้ คือเราแบบว่าไม่ค่อยได้เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่นู้นน่ะ ตั้งแต่สมัยพระเจ้า พระเจ้าสามหำเมนบอบ่เมียนนะครับ เนี่ย อ่า มึงก็ขุดต้นไม้ไป โห เกมนี้มันสุดยอดมาก แขน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แขนมึง แขนมึง แขนนี้ไม่ถึงกับบล็อกนะฮะ แต่แม่งขุด ขุด เอ่อ แม่งทุบบล็อกไกลกว่าแขนตัวเองแม่งโคตร โคตรสุดยอดอะเกมนี้ โอเค จังหวะนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว มึงค่ำก่อนนี่มึงตาย <laughs> ตายห่าเลยเหี้ยไม่ฟื้นด้วยนะ มันเป็น hardcore mode นะฮะ ใน part นี้เรา เราจะอยู่ให้พ้นคืนแรกนะ ไม่ไม่งั้นก็สิบนาทีมันจะโอ้โหเฮ้ย เสียงมันก็เปลี่ยนเลยเหี้ย เออ ลืมไปครับผมก็มีปัญหาด้านสุขภาพมานิดหนึ่งเว้ยเหี้ย คือมึงเป็นไข้เว้ยไอ้เหี้ยเป็นสามวันซ้อนแล้วเหี้ยไม่ได้ไปโรงเรียน โอ้โหแม่ง กว่าจะได้แคสเกมนะนับว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก โอ้มีไก่ด้วยฮะ ของกินนี่ ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะฟาร์มมึงก็ไม่น่าจะไม่ไม่ต้องทำก็ได้เว้ยมันเฟียว นะครับโอ้นะครับก็ใคร มัน เอาชีวิตรอดอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีจุดหมายปลายทางเหี้ยอะไรเปล่า ยังไงก็ถ้าอยากให้ทำอะไรก็เมนโอ้ยเท่มึงเดี๋ยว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  อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเรียงไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าอยากให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทางนี้เราจะเอ่อนำ นำเมนต์ของท่านมาพิจารณานะฮะ แบบพี่พี่ part นี้มึงไปนู่นนี่นั่นหน่อยมึงไป เอ่อ Nether นะ part นี้โอ้ยเคมันสุดยอดมากครับผม แล้วโหมึงพูดมาตั้งนาน <laughs> ไม้โอ๊กมึงได้แค่นี้เหรอ ผมช่างแม่งมันนะเรา ครับเตาเผาก่อนอีแม่งเผื่อ ไม่มีอะไรแดก โอ้โห นะครับ ขาไปก่อนเลยไอ้เหี้ยแม่ง ในการเอาชีวิตรอดเนี่ยครั้งนี้เราจะไม่ทำให้ มันน่าเบื่อนะมันเราจะไม่ทำให้มันน่าเบื่อนะแอบมึง อ่ามัน <laughs> ยังไงดีล่ะมันไอ้นี่เว้ย คือปกติ Minecraft ธรรมดามึงก็เล่นเล่นจนเบื่อแล้วใช่ไหม ก็ประมาณนั้นแหละไอ้สัส แค่อย่าให้เสีย <laughs> อย่าให้เสียซีซั่นแรกนะซีซั่นแรกเราต้องทำให้เต็มที่นะฮะ เราจะอยู่ไปสักหนึ่งร้อย part นะแบบพี่แท็กแบบพี่เวฟ ไม่ใช่ละกู <laughs> โอ้โหมึงดูจากสภาพ mod นี่เราน่าจะอยู่ใน เออเราน่าจะ อยู่ได้สักประมาณ เอ่อ <laughs> part เดียวมั้งนะ <laughs> โอ้โหไม่ไม่น่าจะ part เดียวหรอกโอเคมามึง ขุดไปฮะท่านผู้ชม ไม่จะท้อ ยี่สิบหกอันแล้วไอ้ที่ไม่ อ่าบ้าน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 จะอยากได้บ้านเหมือนกันนะ แต่ จังหวะนี้ก็รอรอไปก่อนรอทรัพยากร ทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญเราควรรักษาไว้นะ you know no you know you know แค่มึงสร้างบ้านก่อนไอ้สัส <laughs> เผื่อเข้ามาโดน โหทั้ง skeleton ทั้ง creeper มึงตายห่าไม่เอานะ ที่สำคัญก็ไม่ได้กลัวไอ้พวกเคียนั่นหรอก <laughs> กูกลัวพวก monster ใน mod monster อะเออเป็น mod OreSpawn ไอ้ที่แม่ง อันตรายมาก you know โอเค เป็นไงบ้าน โอ้โห สวยมาก <laughs> สวยสัตว์กันเลย มัน มันเยี่ยมมากนะ <laughs> คนดูบอก มันเยี่ยมมากเลยพี่ มัน มัน มันลากเสียงสูงนะ ไม่ใช่ละ โอเคมา โอ้ สวยแฮะ โอ้โห เป็นไงบ้าน <laughs> สวยงามอร่ามตา มันเป็นนวัดหาดู หาดูได้ยากมากนะ <laughs> ปกติคือผมก็ไปเล่นแต่สกายวอลไง แล้วมันก็แพ้บ่อยมากนะ <laughs> โอ้ย the fuck the fuck อือหือ โอเคอะประมาณนั้น ประมาณนี้ บ้าน บ้านกูคูณเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้นับด้วย โอ้โห มา เราแค่สามบล็อกฮะ เอาพออยู่ พอกินนะฮะ เดี๋ยว โอ้โห เหมือน เหมือน เหมือนเสียงจะเปลี่ยนนะครับ โอ้โห มึง แบบ โอ้โห ไม่ <laughs> รู้จะพูด เดี๋ยว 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 โอ้โห มันจะค่ำแล้วไอ้เหี้ยไป โอ้โห เดี๋ยว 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 มึงอย่าเฝ้าคำเด้อ กูเฮ็ดเฮียนอยู่ เดี๋ยวมันจะตายห่าก่อนบ่อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว จังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้ ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห เดี๋ยว แล้ว แล้ว แล้วไอ้นี่จะหมดด้วยนะ โอ้ย ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง จังหวะนี้ โอ้ย เสร็จแล้วครับบ้าน โอ้โห ใช่บ้านใช่ไหม มัน มันไม่ใช่บ้านด้วยนะ มันเหมือนกระท่อมเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะวาง slab นะ you know ออกมาสักประมาณหนึ่งก่อน เดี๋ยวเผื่อคราฟเกิน ไม่มีอะไรใช้สอยนะ อันตรายมาก นะว่า หัว hardcore นี่ตายห่าแล้วไม่ฟื้นนะ นะครับ แล้วมันก็เป็น เอ่อ ซีรีส์แรกนะ โปรด <laughs> โปรดรับชมนะ โอ้ จะว่าไงดี เราติดตามกันต่อไปนะ เออ แล้วมึงจะคราฟดับ ไอ้นี่มาทำเหี้ยเลย โอ้ ต่อไปอะ เราต้องมีประตู บ้านเราต้องมีประตู ประตู หำน้อย ประตู โอ้ หำน้อย โอเคครับ จังหวะนี้ มึงอัดมา สิบเอ็ด นาทีแล้ว โอเค the fuck เรียบร้อยอะ บ้านเราเสร็จแล้ว แล้วก็บ้าน <laughs> บ้านก็ต้องมีเตาเผานะ เพิ่มแสงสว่างชีวิต โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย ห้ำน้อย โอเค เรามา อ่า กินไก่นะ โอ้โห เค มึงจะค่ำ จะค่ำแล้วเนี่ย the fuck โอเคครับ เราก็ <laughs> มันมีขนไก่โง่ๆหนึ่งอัน ดูก่อนครับอะไรได้บ้าง หนังสือปากกานกไอ้เหี้ยช่างแม่งมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวในวัตถุดิบในร่างกายใช้อะไรได้บ้างโอ้มีแอปเปิล เจ็ด เค มี โอ เอ็ม จี ยู don't eat อะไรอีก Apple Tree Seed คือไรคือไร โอ้โหเกมมึงพูดมาก จนปากจะแห้งแล้วเหี้ย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้โอเคตอนนี้กำลังก็สู่เอ่อโอ้กำลังมืดเลยเหี้ยแม่งเฮ้ยเราสามารถกดดูได้ด้วยโอ้โหยัดเคมึงอันนี้เป็นบ้านเราแล้วอ่าตรงตรงหน้าเดี๋ยวตรงหน้ากูตรงไหน โอ้โหดูแผนที่ไม่เป็นด้วยนะครับช่างแม่งมันช่างแม่งมันนะฮะเอ่อ stick นี่สามารถ craft อะไรได้บ้างโอ้มีดาบ emerald ดาบ ruby โอ้ยเค craft ได้มากมายนะฮะซิฟเฟอร์มันนี่มันน่าสนมาก วิ่งสอนหวกบ่ทำหน่อย <laughs> มันเหมือนมากเลยนะใครที่อยู่ภาคอีสานก็น่าจะรู้นะว่า <laughs> วิ่งมันแปลว่าอะไร โอ้โห มันค่ำแล้วนะครับท่านผู้ชม part หน้าค่อยเจอกันแล้วกันนะครับนี่มึงมา มึงอัดมาสักสิบกว่านาทีนะครับเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย you know ครับชอบกดไลค์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก็ฝากฝากด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้ทำภารกิจอะไรใน part หน้าครับ ก็คอมเมนต์บอกกันเลยนะครับ บ๊ายบาย you know.